ไม่แต่ว่าอย่างอย่างผมเป็นคนที่ถ้าใครเห็นผมใช้ชีวิตนะแบบว่าไปออกกองนะครับผมไปทำนั่นทำนี่ทำโน่นซึ่งแต่ละวันอ่ะ ทุกคนอาจจะเห็นอยู่แล้วว่าผมทำอะไรบ้าง ออกกำลังกายทำงานไปหาเพื่อน ซึ่งจริงๆวันทั้งวันมันเจออะไรหลายๆอย่างมากแต่ว่ามันจบได้ที่พี่โน
ครับ เออสบายใจได้แล้วหลังจากนี้ก็เติมความมั่นใจได้จัดการปัญหาสิวกันได้ง่ายๆซื้อได้ที่ไหนครับฝากหน่อยฮะสมมุติว่าตอนนี้เพื่อนๆเริ่มแล้วที่จะแบบว่าอยากจะลองใช้หรือจริงๆเนี่ยวันนี้ต้องไปซื้อเติมตุนเข้าบ้านแล้ว
อยากซื้อเติมตุนเข้าบ้านแล้วเนี่ยทุกคนอยู่สยามเป็นชื่อไม่ใช่
โนหนึ่ง
ครับโอเคได้ครับอ่านทุกตัวอักษร
โอเคได้ครับ
อ่า
มาครับ ถ้าสมมุติว่า ออฟโรดจะพาต้าห์อู๋ไปต่างประเทศจะไปประเทศอะไรครับ
จริงๆผมอยากพาไปกรีนแลนด์ครับผมอยากพาไปดูแสงเหนืออยากไปแบบดูแบบหมาไซบีเรียน เอออยากรู้ว่าไอ้บ๊อบแบ็คนี่มันอยู่กับหมาไซบีเรียนนี่เป็นยังไง เห็นเห็นล่าสุดยังที่เขาแบบเล่นกับหมาไซบีเรียนอ่ะ
เออ
เออแล้วผมผมรู้สึกว่าอยากอยากอยากไปดูหิมะด้วยผมชีวิตนี้ยังไม่เคยเจอหิมะจริงๆเลยครับ
อืม
ใช่แบบเกาหลีญี่ปุ่นยังไม่เคยไปเลย
อ่าฮะ
เอออยากอยากมีไปเห็น
กรีนแลนด์
เคไว้พาไปด้วย
กรีนกรีนแลนด์เออไปด้วย
ไว้พาไปด้วย
ไว้พาไปด้วย
ใช่ออกแล้ว
ไปด้วยกันเนี่ยเขาชวนคุณอยู่
แล้วเขาออกค่าตั๋วให้ด้วยเลยอ่ะ
อ๋ออย่างนั้นเลย
เออใช่ผม
เลยโรงแรมไหม
ดีใจมากเลยอ่ะ
ดีใจเนาะ
เดี๋ยวผู้จัดการช่วยลงคิวให้เลยนะครับ
ลงคิวไว้เลยล็อกวันไว้เลยเนาะเดี๋ยวไปกรีนแลนด์นะครับออฟโรดสปอนเซอร์
ใช่ครับไปเช้าเย็นกลับ
ครับผม
โอ้โหเดี๋ยวนะ
กรีกรีนแลนด์จริงปะเนี่ย
พูดเล่น
ครับผม ทีนี้ตาต้าอู่บ้าง
ผมอยากเขา
คำถามเดียวกัน
อยากพาเขาไปสวิตเซอร์แลนด์ครับ มันมันคือประเทศที่โรแมนติกมากๆแล้วก็มีช่วงที่มีหิมะด้วย
อ่า
คือผมมาชอบคือผมแค่รู้สึกว่าผมดูจากคลิปในแบบว่าในในในแอปดำนะครับแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยน้ำตาจะไหลเลยอ่ะมันมันเป็นวิวที่สวยมากมันเป็นมันเป็นความฝันของผมจริงๆที่แบบว่าได้แบบไปอยู่ในภูเขาที่มันสูงๆได้เห็นบ้านเห็น
ครับ เออเออ อ่าฮะ
culture ได้เห็นความสงบได้ใช้เวลากับบรรยากาศดีๆได้
อ่าฮะ
ได้สูดอากาศสดใสมีแต่ความสุข happy แบบไป relax คิดว่าสักวันหนึ่งในชีวิต
ครับ
มันคือความฝันเลยนะเพราะว่า ผมในในชีวิตไปเที่ยวต่างประเทศด้วยด้วยการไปเที่ยวจริงๆแค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียวเลย
ใช่ก็เลยแบบอยากจะไป
โอเคมีหมุดหมายแล้วแล้วถ้าระหว่างทริปสิวเกิดขึ้น
วันนี้บอกว่าเอ๊ะเวลาเราพอจริงๆเหรอวะหกโมงไม่น่าพอนะ ถ้ามีโอกาสได้เล่นซีรีส์คู่กันอีกวงเล็บมีอยู่แล้ว
ครับ
ทั้งคู่อยากเล่น character แบบไหนครับ
มา
จากพี่วันใหม่
ครับ
อ่า
ใครก่อนใครอยากตอบก่อนดีครับ
ผมแล้วกัน
โอเค character ไหนดีครับ
ผมเหรอ ผม <laughs> ผมอยากเล่นเป็นคนใจร้ายใจร้ายหน่อยครับ ทิ้งทิ้งคว้างๆปากเสีย
อ่า
เอาเอ้ยแต่ว่ามันก็เล่นบ่อยแล้วไม่เอาดีกว่าผมว่าผมอยากเป็นคนแบบโรแมนติก
อ่า
ตามจีบ แบบเจอปุ๊บชอบปั๊บ
อ่าฮะ
เป้าหมายมีไว้พุ่งชน
เออ
สุดท้ายก็แพ้เป็นหมา
เออ อันนี้คิดตอนจบไว้ให้ตัวเองเรียบร้อย
คิดคิดไว้เรียบร้อยแล้ว
โอเคออฟโรดครับอยากรับบทไหนดีครับ
ก็ของผมอยากเป็นคนที่ดูแลเขาได้อบอุ่น แล้วรู้สึกว่าเออมาเหอะมากอดกอด ผมพร้อม
เอาไม่เอาไม่
รู้สึกว่า character
อ๋อ character ก็รู้นึกว่าอะไร
อะไร
เป็นไง
อะอะไรอย่างนี้
บ้าจี้เหรอ
ปะไม่รู้ไม่ไปเรื่อย
ได้ยินก็ลุยเลย
ครับ
โอเค
แบบ hardcore hardcore แบบเผื่อแบบไปซ้อมบูบ้าง
เออ ไหนไหนไหนใครเป็นสายต้องการความช่วยเหลือชอบ เอส โอ เอส ส่งเสียงมา โอเค โอ้อ๋อใช้ใช้จริงจำได้
กลิ่น ผมรู้ว่า staff คนไหนจับอะไรมาผมดมกลิ่นได้จากมือเขา
เอ
โหจมูกคนหรืออะไรเนี่ย
ขิงเขาหน่อยขิงเขาหน่อย ได้กลิ่นเหมือนกันแต่ไม่ได้กลิ่น
กลิ่นความกลิ่นความรักหรือเปล่าครับ
กลิ่น
คุณเล่นดีกว่าคุณอย่ามาเสียเวลาตรงนี้เลย
มา วาง อันนี้ อันนี้ยังไงเขาไม่พอใจเขาเขาจะหยอดกันหน่อยไม่ได้เลย
ไม่ ได้ ได้
โอเค
โอ้โห
อ๋อเรางอแล้วโอเควางถูกไปเลยทั้งสองทีมปรบมือ
โอ้โห
พี่ครับผมว่ารอบสุดท้ายต้องวางได้สองอัน
อ่ะผมให้ก็ได้ผมใจดี
เฮ้ยเดี๋ยวสิ
ผมให้คุณโอกาสวางสองอันเลยอะ
แป๊บหนึ่งแป๊บเฮ้ยโอเค แต่ เฮ้ยอย่าดิโอ้โห อย่าอย่าอย่าโอเคขอกล่อง lucky draw หน่อยครับ โอเคขอบคุณครับเติมพลังใจกันไฮทัชกัน โอเคทีมงานแจ้งได้เลยนะทีมงานแจ้งได้เลยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ เออแล้วกลับบ้านอ่ะล้างมือด้วยนะฮะ ล้างมือหนึ่งสองสาม